อืม มาพูด
ถ่ายยัง
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศิริพรนะทุกคน
วัดป่าสว่างอะ วัดป่า
วัด วัดวัดป่าสว่างธรรม
เออ
เออ มีท่านพญานาคนะ ท่านพญานาค สู่ สู่นันทา ตกใจ อันนี้ก็ องค์เสด็จ ปู่
ปู่
ปู่พญานาค ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
อยู่ที่วัดป่าสว่างธรรมนะคะ เขาจะมีคำให้ด้วย
<laughs>
อย่าแบกความทุกข์อย่าโกรธความโกรธอย่าโทษความเกลียดอย่าเบียดเบียนใคร ปล่อยใจให้สงบ จุดจบ จากสบาย โกรธคือกรรมเกลียดคือเวรทุกข์คือเจ็บ นี่อ่านว่าอะไร
ป่ง
ปงคือจบสงบคือดี
อืม
ตรงนี้นะจะเป็น จุดให้อาหารปลานะคะ
ไปเด็ก
ตรงนี้ก็จะมีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ จะมีปลาดุกปลาคาร์ฟ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ นี่ นี่นะคะคือพระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่มากด้วย ตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดโรงอาหารนะคะ เป็นจุดไหว้ พระ ก็ก็อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะ วัดป่าสว่างธรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ